สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้ผมมาเป็นตอนที่ชื่อว่าข้อมูลจากรูปในหนังสือนั่นเองนะครับภาพที่มีคำพูดนั่นเองนะครับก็เป็นภาพของบรูซลีนะครับภาพนี้ครับมีคำพูดของบรูซลีนะครับซึ่งเน้นย้ำถึงพลังงานของคำพูดและคำสำคัญของการพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวกนั่นเองนะครับคำพูดดังกล่าวอ่านว่า บรูซลีกล่าวว่าอย่าพูดในแง่ลบ เกี่ยวกับตัวเองแม้ว่าจะเป็นเรื่องตลกก็ตามนะครับร่างกายของท่านฟังเนี่ยไม่รู้ถึงความแตกต่างนะครับคำพูดคือพลังงานและ การไล่เวทมนต์นั่นเองนะครับนั่นคือสาเหตุที่เรียกว่าการสะกดคำหรือการสะกดจิตหรือการอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะการพูดกับตัวเองนะครับ ดังนั้นครับการที่เรียกว่าเปลี่ยนวิธีการพูดเกี่ยวกับตัวเองแล้วท่านฟังเนี่ยจะจะทำได้คือการเปลี่ยนชีวิตของตัวเราเองด้วยนะครับยิ่งเราพูดเกี่ยวกับตัวเองในทางที่ดีมากขึ้นเท่าไหร่ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็น จากหลังมือเป็นหน้ามือนั่นเองนะครับสิ่งที่คุณเปลี่ยนไม่เปลี่ยนคุณก็เลือกเช่นกันนะครับก็เหมือนกับคำพูดนั่นเอง จากการวิเคราะห์คำพูดนี้ครับพบว่าการพูดกับตัวเองเชิงลบ อาจจะส่งผลเสีย ต่อความเป็นอยู่ที่ดีเนื่องจากร่างกายอาจจะตอบสนองต่อคำพูดเชิงลบ ราวกับว่าคำพูดนั้นเป็นเรื่องจริงในทันที ซึ่งอาจจะส่งผลให้ความนับถือตัวเองตนเองและความมั่นใจในตัวเองลดลงนั่นเองนะครับ คำพูดนี้เปรียบเสมือนหรือเปรียบเปรียบเทียบกับระหว่างคำกับคาถาก็ได้นะครับโดยเน้นถึงพลังงานในการกำหนดความเป็นจริง ส่วนสุดท้ายของคำพูดทำหน้าที่เป็นคำกระตุ้น การตัดสินใจและรับ และความรับผิดชอบส่วนบุคคล มันบอกเป็นในว่าการไม่พยายามเปลี่ยนรูปแบบเชิงลบของการพูดคุยกับตัวเองเท่ากับว่าเราเลือกที่จะรักษารูปแบบเหล่านั้น ไว้อย่างมีประสิทธิผลนะครับและด้วยเหตุผลนี้จึงเลือก ผลลัพธ์เชิงลบที่เกี่ยวข้อง โดยสรุปนะครับคำพูดนี้กระตุ้นให้เกิดสติ เกี่ยวกับวิธีการพูดเกี่ยวกับตัวเอง โดยการสนับสนุนการยืนยันเชิงบวกว่าเป็นหนทางที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตในเชิงบวกนั่นเองนะครับซึ่ง ผมไปพบกับหลายๆท่านนะครับหลายๆคนที่อยู่ในวงการที่เรียกว่าการลงทุนนะครับแล้วก็มีเงินมากมายนะครับเขาเขามีความมั่นใจในการพูดกับตัวเองมากนะครับแล้วผมรู้สึกว่าคำพูดที่เขาพูดอยู่เป็นประจำก็คือ คำว่าขอบคุณนั่นเองนะครับขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่คอยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆจากหัวใจของผมนั่นเองนะครับขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับที่คอยสนับสนุนผมให้เจริญรุ่งเรืองขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตและผ่านออกไปผีวิญญาณเทพเจ้าความเชื่อทุกศาสนาเลยนะครับขอบคุณจริงๆที่ทำให้ผมมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับขอบคุณพลังงานที่เรียกว่าเงินที่ไหลเวียนในตัวผมถึง แปดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองขอบคุณครับ